สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับฝากกันกดไลค์ก,กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขครับจะช,ชอบโยกลางอยู่ตรนะงนี้การลุ้นบอลเลย ดิงไปล่างขอไหมวะไปหอยเนี่ยทีั้ไปดิต่อไหนวะ๋อ้ดยอซิดด้วยเลยก็เป็ดน่าจะวอลกอะ โอ้เปข้างนเยอะอะไรอไ,ไรผมรอดผมรอดเกินไปเปล่ามาแล้เก่ง เสี่ตัวไม่ได้บบนะเพิ่งวับเชี่ช็อคข้างหลังคอมคอยตามหลังด้วยเชี่ช็อคพอเป็ดได้บอลละ

พอมาดิผมไปผมตายกลัวอะไรวะพี่มาแล้วเนี่ยไม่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 บุธทำมาดิ ลาไม่มีเกิดส้ามันติดตัวตลอดเลย Nó đang tối tổn thống trong lòng. Hãy sử dụng llk 절 g粉 cead, và phá đbroth để tinh thần kh في Hospital Băng resource Had had oh. Vengeance is sweet. Oh. Too easy. Oh, your away from me, green ทำฟ้อนให้ทำฟ้อนให้กินข้าวไมีความสุขเลยตายแล้วอ๋อเกินหมดแลว้วอ่ะพวก ของามเลยนลยละโคดิเด็จับค้าดินเจ็ดจับจับค้าเด็เบสจับค้าังเจ็เดอมังกีมังคีออกใบปะใช่

ก็ปิดกลองปดด้วยท่งะเลาะอะไรกันวะเนี่ยกูอยากรู้จริงศัตรูหายไปลาไม่มีเกิด

พออไไายุมึงจะทำอะไรใช่ไหมพี่ว่ามึงทำตัดป่าเลยราเบิดล่ลลางฟอมอ่ะพอเป็ดมันออกแยากล่าง ดับเบิ้ลนี่หลตายหนักตายหนักไม่อยากได้อายว่ะจรไปสิ่งก่สร้างนี้ดูแดดร้อนประทันมันแนวไม่ค่อยมีว่ะตอนนั้นมตายตายว่ะ มึงจะลังจี้ตายว่ะจับตัวมึงยากจริงนะลิงจะจับได้ฮะไมาโดดได้ผมแค่นั้นหอยว่ได้เล่นไปยแล้อืมหอยไม่เล่นสเปลวะไอทำรถเกาะไว้เฮ้ยจิ้วพลมีกับรถกองเหรอบ่ม ไม่รู้ว่ะสกิลหัวมันเป็นสกิลเวทอะโยกกันเบสด้วยเข็นเบสไม่เอาบีกีบีเหรอเออกันเบสไม่ทำบีกีบีเหรอเย็นนี้นถ้าเจอป๊อปป,ปิ่ก็ได้เข้าได้ชัว,ชวร์ชัวร์กัน รงนี้บัดบอลเลย ไปแอตแลนสองเลยถอยไปมาาัอได้บวได้บัได้ลังเยอะล่ังเยอะเหมือนป๊อปเป้จะมาละ

ลุนล่างไงเนาะลุนบนไปเลยโอเครลก่รู้อะไว okay, okay. วะเน,นื้ <c oughs> อาองไป้เนาะไอ้คอมนี่นี่เอาอนี่เซอร์เซ

แล้วก <SM. S 2> <Christina. S 1> ็รถฟาร์มยิ้มไปว่าบนน้นไหม้กลนมจะอิ่มเก็บอะไรอะไรวะเนี่ยเล่นไปเล่นมาจะอิ่ม อยู่ข้าวอยู่จริงต้น,น,ตนเกมอะตายไปบ่อยแล้วเราจับทันข้าวอยู่ต้องหอยมาเล่นสเปลมันจะดีกว่านี้ไงหอยไม่ได้เล่นสเปลไงไงประเด็นอะ นับเบิลวะดัเคองอ่ะเดาเดี๊ยวแล้วเดีวแล้วลาไม่มีเกิดนะผมผมโดดเกิดอันนี้มันถึงหรือเปล่าเออเดี๊ยวีดดมดวดวัดเดดดิเย มีนี่วะอ่ออิ่มละออเข้มเฉยบัตรบอลเลยไม่มีีไมม่ใครเอาบัตรแซงเข็มเลยไม่สนใครด้วยไม่มีใครสนเลนยบับอลมันจะตีแรงตอนนี้เลยเลื่องน้อยๆไงใช่บวกคียเข้าไปไงแบบผมสายนวดนงไงวงในอะ่ะคู่วงในอะ่ะ ้เสียงมันเบาพี่ก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยพ่อมา่าบไปดิงก็ได้ปะอ้าวไอ้ที่หายสัตว์ตัวจังงัง้นละลามไม่มีเกิดเพื่อนลาไม่

ถอยถอยได้ๆิงวอดเนะครอรเล็มที่้นอ๋ทำฟาร์มรูปอีกคนเลยทำเยอะๆกดทั้งแมพมึงทำก็คุ้มที่บอกเลยเดือดมันติดมังกรจบเขวแตก

ผมอยากอ้อเพราะว่าเดี๋ยวคองจะหมดแล้วไงลึกกินกินไม่อ่านเล็กเลี้ยงได้ลิงข้างเห็นไหมกระเด็ดอตงไม่ต้องไม่ต้องอยู่ด้วยกันนี่แหละยาวเลยเราขึ้นเลยขึ้นเลยอยู่นี่สองตัว

มันเหลือแค่ลาคนเดียวแล้วน่ะเพื่อนไปไหนหมดตายหมดเลย เออยาละิงมาทาร์อรเลกวยอออาลาเลยครับงานนี้ลุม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 เซิรงลุมเซรร<า>งงิงไปไปปขอไปหลัลงๆคนนี้นน I see a new avatar in your future. That avatar is too OP. A hellborn bear. A My head is killing me. Don't give me a chance. mời tỏ ra nhé